สวัสดีค่ะทุกคนหวายนะคะ วันนี้หวายพาเดซี่มาค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหวายมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 7 เลยนะคะคิคิโคโค่นะคะ ก็ได้รับเลี้ยงมาจาก The Voice Foundation นะคะก็ที่จริงแล้ว The Voice Foundation เป็นของพี่เกดชลดา ด้วยความที่ว่าแม่หวายเนี่ยชอบตามพวกแบบ charity หรือว่า Foundation ที่คอยรับเลี้ยงสัตว์ หรือว่า คอยช่วยสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ได้ไปหลงรักกับ The Voice Foundation เพราะว่า น้องหมา 2 ตัวที่ได้รับเลี้ยงมานะคะ ก็คือ โคโค่กับคีคีค่ะ ก็ทาง The Voice Foundation เนี่ยมีคนติดต่อมาบอกว่าเจอน้องที่อุทยานในป่านะคะที่ขอนแก่นค่ะ แล้วคือ สภาพน้องตอนนั้นเนี่ยที่ได้เห็นรูปของ The Voice Foundation ก็คือ เหมือนมอมแมมโซมมาก คือแบบเลอะโคลนแล้วตัวเล็กด้วยนะคะ ที่จริงตอนนั้นเหมือนไซส์ประมาณเท่านี้ แล้วตัวเปียกหมดเลยเพราะฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้คุณแม่ก็ส่งมาให้ดูแล้วว่าแบบอุ๊ยสงสารมากแบบแล้วน่ารักมากเลย เราก็แบบ oh my god อยากได้น้องเหมือนกันนะ พอมาได้ยินว่าโกโก้กับคีกี้เนี่ยจะถูกแยกกัน เหมือนแบบว่าจะไปกับหนึ่งครอบครัวหรือกับอีกหนึ่งครอบครัว คุณแม่ก็เลยว่า โอเค งั้นเอากับเรามาอยู่กับเราดีกว่า 2 ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คีกี้กับโคโก้ก็เลยได้มาเป็น part of our family นะคะ แล้วก็ มีสมูทตี้นะคะ ซึ่งสมูทตี้เนี่ยก็มาหาพวกเราเองเหมือนกันค่ะ คือตอนเมื่อก่อนนี้คุณแม่นะคะ ก็เปิดคาเฟ่ค่ะ อยู่ตรงใกล้ๆแถวบ้านนะคะ แล้วก็สมูทตี้อยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยก็เดินมาที่ร้านนะคะเขามีเหมือนหนามๆตำๆอยู่ที่ตัว ที่คุณแม่ก็เลยเอาออกให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าเขาน่าจะหลงมาเพราะที่จริงเขาก็สวยอย่างเงี้ยถูกไหมแต่สรุปก็คือเขาก็มาอยู่ตรงคาเฟ่ตลอดเหมือนแบบมานอนตรงข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนวันหนึ่งคุณแม่บอกว่าเฮ้ยอยากลองพาน้องมาที่บ้านจังเลย แต่ว่าไม่ได้ให้อยู่นะ แค่ลองพามา ใช่ มันเริ่มจากอย่างนี้ค่ะ แล้วคือพอพามาปุ๊บ ก็ไม่เคยได้กลับไปอีกเลย ก็คืออยู่บ้านเรามาตลอดค่ะเดซี่เนี่ยก็ มาจากเกาหลีค่ะ ก็คือ หวายเนี่ยได้โชคดีมากได้ไปเจอ Facebook Post นะคะที่ มีคนพูดว่าเออเนี่ยเขาเนี่ยได้ไปช่วยสุนัขมาจากเกาหลี ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาอยู่คอนโดอะค่ะเขาคิดว่าเขาจะเลี้ยงได้แต่นิติจับได้จ้า ก็เลยต้อง ทำการ give away นะคะ แล้วก็หาบ้านใหม่ให้ ซึ่งพอเราเห็นเราก็แบบเอามา give her to me เดี๋ยวแบบเราดูแลเอง ซึ่งเดซี่เนี่ยคือน้องเนี่ยเขาไม่สบาย เขามาถึงเราเขาน้ำหนัก 3 ขีดเอง คือเล็กมาก เล็กมากจนคุณหมอแบบตกใจไม่แทบไม่อยากแบบ จับหรือทำอะไรเลย เพราะแบบกลัว ใช่ค่ะ fragile มากก็เลยเหมือนมา find out ว่าเขาเม็ดเลือดจาง เส้นเลือดตีบหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อมน้ำตามี ต่อมน้ำตาเล็กอะไรกว่าผิดกว่าปกติ แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนจากที่เขามาคุณหมอบอกว่าเขาต้องโดนอดอาหารมาเยอะมากอะไรเงี้ย เพราะว่า ไซส์ของเขาที่จริงมันต้องมีมากกว่านี้มันคือมันจับแล้วเป็น ribs หมดเลย ตอนนั้นเราก็เลย รีบทำการรักษานะคะเราพยายามที่จะ find a plan meal plan ให้เขาเหมือนแบบเป็น5 meal ต่อวัน ให้เขากินทีละนิดทีละนิดแต่ให้กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเขาแบบว่านี่นะคะ
กลับมาสมบูรณ์
กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ health check อะไรก็ perfect หมดเลยเหลือแค่ต่อมน้ำตา ต่อมน้ำตาก็ยังเล็กอยู่ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เขาผ่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ แล้วก็มีแคสเปอร์ค่ะ ตัวนี้ก็มีคนให้มานะคะ ใช่ ก็เป็น Pomeranian นะคะ น่ารักมาก แต่ว่าเป็นปอมที่ ไม่อยากจะบูลลี่นะคะ แต่ว่าเป็นปอมที่อวบอวบมากเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วปอมเนี่ยจะต้อง3-4 โลใช่ไหม แต่ของเรา 10 กิโลค่ะ 10 กิโลค่ะ ใช่ แล้วก็ตอนนี้หายใจเป็น แบบคือเป็นเสียง ใช่ เราก็เลยต้องพยายาม ตอนนี้ก็คือให้กินอาหารที่ย่อยง่ายค่ะ ใช่ มีแมวสองตัวนะคะ ก็คือมารีแล้วก็ชิปปี้ค่ะ ชิปปี้เนี่ยคือ ตอนนั้นเนี่ยหวายไม่เคย เลี้ยงแมวเลยในชีวิต เพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะเป็น dog person มากเลย แล้วก็ ตั้งแต่เกิดเลยก็คือเห็นแต่สุนัขทีนี้ เราเป็นคนที่เวลาขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีคุณแม่กับหวายจะมีกระปุก ขนมสุนัขกับแมวตลอด เวลาเราเจอสุนัขหรือแมวจรจัดก็คือจะให้ตลอด ทีนี้ช่วงนั้นเนี่ยข้างบ้านอะค่ะ มีคนเอาแมวมาปล่อยทิ้ง เราเป็นลูกแมวแบบ ลูกแมวยังไม่เปิดตาอย่างนั้นนะคะ แล้วเราแบบ oh my god ทำยังไงดี เราก็เหมือนเขาเอามาทิ้งกับกระเป๋าอะค่ะ เป็นกระเป๋าใช่ ประมาณ 6 ตัวถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหมือนวันนั้นน่ะ จากที่เราทุกเย็น after university ใช่ไหมคะ เราก็จะเอาอาหารไปให้เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่มีวันหนึ่งที่เราไปถึงแล้วเราแบบ excited มากตลอดเวลาเราจะไปหา ข้างบ้านเอง พอไปถึงปุ๊บเราแบบ เอ๊ะ ทำไมไม่มีแมวอยู่ในกระเป๋าทำไมไม่มีแมวอยู่ในกระเป๋าเลย 6 ตัวหายไปไหนงงมาก ตอนนั้นคือแบบตั้งสติอยู่แบบ เอ๊ะ what happened you know สรุปเจอตัวหนึ่งสีขาว อยู่ใน bushes แล้วก็ แบบคือเสียงเมียวคือแบบ มันน้อยแล้วบางมาก เราก็เลยแบบหิ้วกลับมาแล้วก็คือแบบปกติพ่อแม่อาจจะเป็นคนที่แบบ คือเขาก็ยอมแล้วก็ให้แหละ แต่คือจะมีแบบว่าสอนนิดนึงก่อน แต่รอบเนี้ยคือหนูรู้สึกว่าพ่อเขาเห็นว่าเราซีเรียสขนาดไหน แล้วก็คงเห็นว่าแมวไม่ค่อยโอเคด้วย เขาก็เลยรีบพาเราไป vet เลย คือแบบณวินาทีนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ตั้งชื่อนะคะว่าชิปปี้ ใช่ ก็เลยได้มีชิปปี้มาอยู่กับหวายนะคะ แล้วก็ชิปปี้ <laughs> ด้วยความที่เราไม่ได้เลี้ยงแมว ไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อน ไม่รู้ว่าเวลาแมวเขา in heat เขาจะออกไปจากบ้านใช่ไหมคะ So that's what happened นั่นคือสิ่งที่ชิปปี้ทำค่ะ ออกไปแล้วกลับมาผ่านไม่กี่เดือน เอ๊ะทำไมแบบนมเขามัน
บ่อย อ๋อ
ชมพูชมพูชมพูแบบชมพูแป่นเลย เราก็เลยเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตค่ะ โอ้โห result แรกที่ขึ้นมาบอกว่า ท้อง ฟันธงท้อง 100% พาไปหาหมอหมอบอก อุ๊ยอัลตราซาวด์เห็นลูกอยู่ข้างในสี่ตัวบอก แล้วก็เลย ทำคลอดให้ชิปปี้เองด้วย คือ เป็นช่วงสงกรานต์แล้วทีนี้ช่วงสงกรานต์ตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ แล้วคุณหมอบอกว่าให้เอามาฝากคุณหมอแต่ว่าด้วยความที่ว่าแมวเป็นแมวเนี่ย เขาจะเหมือนรอเจ้าของ เพื่อที่จะคลอดรอที่จะอยู่ใน safe place แล้วคือเขารอจนเรากลับมาจริงๆหวายกลับมาแล้วก็เอาเขากลับบ้านแล้วเขาก็คลอดเลยแล้วก็คลอดออกมาทั้งหมด 4 ตัวนะคะ มี 1 and B2 แล้วก็มีมารีแล้วก็มีฟีลิกซ์แต่ว่า sadly B1 B2 แล้วก็ Felix pass away เลยตอนนี้ก็เหลือมารีนะคะ ลูกของชิปปี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือ raccoon ค่ะ เออทุกคนอาจจะงงว่าแบบ เฮ้ย มีได้ยังไง แล้วถูกกฎหมายหรอ แล้วอะไรอย่างนี้ที่ประเทศไทยมีหรือเปล่า แต่ว่ายืนยันนะคะถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็ที่ไทยเนี่ยที่จริงแล้วอะคือเราต้องเราไปหาน้องมาไม่ได้ คือเขาเหมือนเป็นเพชรจริง ๆ เราต้อง ไปที่ที่เขาแบบว่าเพาะแล้วก็มีน้องแล้วเราก็ถึงจะได้น้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าเรารัก raccoon มาก ชอบมากแล้วคือแบบว่า มีวันหนึ่งที่เราอ่ะได้ไป Raccoon Cafe ที่ เกาหลีค่ะ แล้วก็เราแบบได้สัมผัสกับตัวน้องเราแบบเฮ้ยมันใช่มากเลยอะแบบเรา in love มาก พอเรากลับมาที่เนี่ยเราก็ ไม่ได้นึกถึงเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมีสรุป ไปเจอคาเฟ่ของพี่เบียร์ค่ะ ชื่อเลียวซูคาเฟ่แล้วก็จะมี raccoon อะไรอย่างงี้ ทีนี้เราแบบ oh my god อยากได้มาก พี่เบียร์ก็เลยบอก ถ้าเวลามีลูกเขาแบบให้นะแบบขายนะอะไรอย่างเงี้ยหวายก็ <gasps> oh my god อยากได้มากก็เลยได้ T-Rex มาค่ะ ซึ่ง T-Rex เนี่ยก็จะเป็นลูกของ ตัวที่อยู่กับพี่เบียร์เลยค่ะ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยจะมาจากแคนาดา ถ้าต้องเลือกคือเมื่อก่อนเนี้ยคือมันฟันธงได้เลยว่า dog person แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้เราอยู่กับทั้งสอง เราเลยรักทั้งสองอะ แต่ถ้าให้ต้องเลือกจริง ๆ แบบจริง ๆ เลย อยาก ไม่อยากเลือกอะกลัวน้องเสียใจ กลัวน้องเสียใจ
เอา base จากอะไรนะ
สรุปจบที่ raccoon person
เออ ใช่จบที่ raccoon person ใช่ใช่
ถ้าเอาเป็นแบบ personality base ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อก็น่าจะเหมือนกับสุนัขมากกว่า เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าติดครอบครัวติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องแมวเขาจะส่วนมากแบบคือติดนะ แต่ว่าเขาก็จะมีความ independent ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวหวายอ่ะมีความ independent น้อยมากเลยค่ะ คือกลัวของพังค่ะ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเป็น T-Rex นะคะ ตัว Raccoon ก็ เปิดตู้เสื้อผ้าได้ แบบว่าเปิดประตูได้ เปิดตู้เย็นได้ ดื่มน้ำได้ คือถือขวดได้ ขโมยเงินอย่างนี้ ใช่ คือเขาแบบไม่รู้หรอกเป็นเงิน แต่ว่าเพราะเขาเห็นเราจับกระเป๋าตังค์บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบว่าเล่นกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หยิบแบบเวลาเขา อยากกินเขาก็จะหยิบกินเองกับมือ So sometimes like เปิดตู้เย็นแล้วก็คือจะเอากล่องเครปมาโยนแล้วก็หยิบกินอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่จะเป็นอย่างนี้ด้วยความที่ว่าเราศึกษาก่อนแล้วค่ะว่าพฤติกรรมของน้องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราเลี้ยงเขาอะมันจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะเออเราต้องทำใจนะ แต่ว่าคือมันทดแทนได้กับสิ่งที่แบบเวลาเราอยู่กับเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอาจจะบอกทุกคนว่าต้องพร้อมจริงๆนะแบบไม่ว่าจะแบบสัตว์เลี้ยงประเภทไหนหรือว่าเป็นตัวอะไรต้องทำการศึกษาแล้วก็ต้องยอมรับไว้เลยว่าเราต้องมีเวลาให้เขามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบกินด้วยกันค่ะ สุนัขกินคนกินคนกินสุนัขกิน กินพร้อมกันเป็นเวลาเดียวกันใช่ไหมลูก
พร้อมหน้าพร้อมตา
พร้อมนะพร้อมตา สุนัขทุกตัวนะคะ หรือว่าแมวทุกตัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยที่ ไม่มีบ้านนะคะ แบบว่า มันไม่ได้หมายความว่าเขามีความบกพร่องใดๆทั้งสิ้นเลยหลายๆคนอ่ะที่หวายเคยคุยด้วยอ่ะส่วนมากจะคิดเป็น way นี้ว่าเฮ้ยแบบถ้ามาอยู่ใน foundation หรือว่า ถ้ากำลังแบบหา adoption เนี่ยอาจจะต้องมีอะไรแบบไม่ค่อยโอเคกับน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่จริงมันไม่ใช่เลยค่ะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทางบ้านเขาอาจจะรับเลี้ยงต่อไม่ได้หรือว่า น้องแค่โดนผ่านอะไรมาเยอะ ที่อยากจะซื้อสุนัขหรือว่าซื้อสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามนะคะ คิดไว้เลยแล้วจำไว้เลยว่ามันมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวที่ไม่มีบ้าน ไม่ว่าจะเป็น stray dog stray cats แบบว่าทุกอย่างเลยกระรอกยังมีเลยอะ เราสามารถที่จะ ช่วยน้องๆได้มากเลยถ้าเราแค่หันมารักน้องแล้วหันมาเข้าใจน้องเข้ามา adopt สัตว์เลี้ยงเยอะๆนะคะ แล้วก็จำไว้เลยว่าเวลา adopt เนี่ยเขาจะเป็น your best friend for life เลยค่ะ ใช่ เขาจะรู้นะ พวกสุนัขพวกสัตว์เนี่ยเขารู้หมดเลยเวลาเราช่วยเขามาจริงๆ สัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยเขาทำให้เรามีความสุขมากๆเลยคือเดซี่แล้วก็ เพทของหวายทุกตัวเนี่ยทำให้หวายเนี่ยจากคนที่บางวันเราเสียใจเรา sad เราไม่มีคนคุยด้วยหรือบางเรื่องเราไม่อยากบอกพ่อแม่พ่อแม่เดี๋ยวพ่อแม่เสียใจอย่างเงี้ยเราก็บอกน้องได้น้องก็คอยรับฟังเรา แล้วก็ในเรื่องของที่เนี่ยมันยังไม่มี animal therapy service dog หรือว่า emotional support dog อะไรอย่างเงี้ยหรือ support pet เท่าไหร่ ที่จริงเราอยากจะให้เรื่องเนี้ยมัน มันเข้ามาที่นี่มากขึ้น เพราะว่าหวายเชื่อว่าหลายคนอาจจะ benefit กับเรื่องนี้แล้วก็จะเหมือนช่วงมันมีช่วงหนึ่งหวายไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านว่าพอมีน้องอยู่ด้วยเราก็จะกล้าออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซตเป็น example นะคะ ก็อยากที่จะให้เรื่องนี้เข้ามาที่บ้านเรา
ขอบคุณมากค่ะที่เสียสละเวลามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลย no problem.